ตัวละคร หก ดาวของมันก็ต้องมี skin สวยๆ ก็อยากได้ แต่ว่าไม่อยากเติมแพง แนะนำร้านนี้เลย ร้าน PowerPay เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย เพราะร้านเปิดมาแล้วมากกว่า สี่ ปี สามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้เลย ขอบอกเลยว่าเสียงแอดมินน่ารักมาก กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะฮะ วันนี้อยู่เกม Punishing Gray Raven นะ ก็ในคลิปวันนี้ครับ ผมจะมาเปิดตู้กาชาอาวุธครับ ของน้อง Lucia พลูเม่นะครับ หรือว่า Lucia น้ำแข็งนั่นเองนะ เพราะว่าดู rate แล้วมันดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กันก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ชาแวบตู้อาวุธเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มี rate pick up อยู่นะ แต่จริงๆก็คือตู้อาวุธเนี่ยจะอยู่ตลอดไปนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อนในการเปิดนะ เราสามารถเลือกอาวุธได้หมดเลยนะครับ ว่าตัวไหนที่เราชอบนะครับ เราเลือกได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ คือถ้าตั๋วไม่พอไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ถึงอีเวนต์ตัวละครตัวนั้นจะออกไปนะครับ แต่ว่าเราก็ยังกลับมาเปิดได้ตลอดนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของตู้อาวุธนะครับ ซึ่งตู้อาวุธเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยครับ ว่าอยากจะได้ rate pick up ตัวไหนนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นอาวุธของ Lucia น้ำแข็งนะครับ เนี่ยเขาจะบอกเลย recommend Lucia พลูเม่นะครับ ก็ใช้ได้กับ Lucia พลูเม่นะ จริงๆก็ใช้ตัวอื่นได้แต่ว่าประสิทธิภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ความสามารถมันเพิ่มพลังโจมตีน้ำแข็งนะครับ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งตัวตู้อาวุธเนี่ยจะการันตีที่ สามสิบ roll นะครับ แต่จะมี rate pick up อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็คือว่าเราเลือกตรงนี้มาเนี่ยมีโอกาสออกตัวหน้าหน้าตู้ตรงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสหลุด rate นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าถ้าหลุด rate จากหน้าตู้เนี่ยจะเป็นอาวุธตัวไหนนะครับ อยู่ดูตรงนี้นะครับ ดูตรง rules ตรงนี้นะทางขวาเนี่ยนะฮะ กดไปปั๊บนะครับ กดที่ drop detail ตรงนี้นะครับ จะเห็นเลยครับว่าถ้าเราดวงดวงตกนะฮะ หลุด rate ขึ้นมาเนี่ย อาวุธ หก ดาวที่จะได้นะครับ จะเป็นอันไหนนะครับเนี่ย ก็จะเป็นถ้าสมมุติเราเลือกดาบ Lucia น้ำแข็งเนี่ย จะเป็น Hydro Heat ครับของนานามิ S นะครับ แล้วก็เป็น Fusion Dragon นะครับของ คาริน่า S นะเนี่ยคาริน่า Ember นะครับคาริน่า S ฉะนั้นเนี่ย ใครจะเปิดตู้อาวุธเนี่ย ก็ควรจะดูด้วยนะครับว่าหลุด rate เป็นอาวุธอันไหนนะครับ ถ้าหลุด rate เป็นอาวุธที่เราเป็นตัวที่เราใช้เนี่ย ก็อุ่นใจได้นะครับ ว่าอย่างน้อยก็ถึงดวงแตกนะฮะ ก็ยังมีอาวุธได้ใช้งานให้ตัวอื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าแต่ละอันเนี่ยอาวุธหลุด rate เนี่ยมันต่างกันนะ อย่างเมื่อกี้ Lucia น้ำแข็งใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้เราลองมาดูดาบซากุระบ้างของ Lucia อัลฟานะ นี่อันนี้นี่ลองกดดูปุ๊บ แล้วไปดูตรง rules ครับ นี่โอกาสหลุด rate จะเป็นอาวุธอะไรบ้างนะ นี่ครับจะขึ้นมาครับเป็นวูฟแฟงครับ วูฟแฟงก็ให้กับลีนะ แล้วก็นี่ Type Zero ครับ Leaf Leaf Equip นี่รู้สึกจะเป็น อ่า ไม่ ไม่ชัวร์ Leaf A หรือ Leaf B นะ อันนี้นะครับ เนี่ย ฉะนั้นมันต่างกันนะ ทุกคนต้องดูด้วยนะครับ ฉะนั้นชะนี้เนี่ยในมุมของผมเองเนี่ย ผมเล่นนานามิด้วย เล่นคาริน่าด้วยครับ ค่อนข้างคุ้มที่จะเอาตู้ Lucia น้ำแข็งนะ สำหรับอาวุธนี้นะฮะ ก็ไม่ลังเลแล้วครับ เปิดเลยครับ <laughs> เอาล่ะทุกคนฮะ มาช่วยผมลุ้นกันหน่อยนะฮะ สามสิบโลนะครับวันนี้ หลุดเลทก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันหลุดเลทก็จะดีนะฮะ ถ้าออกมาสองอันก็ดีกว่าเดิมนะครับผม เอาล่ะทุกคนเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ใช้ตั๋วแดงนะ เอาล่ะนะ รวมพลังแล้ว อาวุธออกมาเบิ้ลๆเลย ฟึบ ยังไง โอ้โห ยังไม่ออกครับ อาวุธ โอกาสออก สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แหมขนาดเปิดอาวุธดวงยังไม่ดีเลยนะ <laughs> สิบโลแรกครับ ได้ห้าดาว คุโจซาดะ อันนี้ก็ skip ได้เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเกลือ โอ้โห เกลือนะ <laughs> ได้ห้าดาวอันเดียวด้วย โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ เอาละโลที่ยี่สิบครับทุกคน ไป ตัวละครก็การันตีมาตลอดทาง ขอดวงดีกับอาวุธบ้างไม่ได้เหรอ เอาละนะ ลุยครับ ฟ้าบ สีส้มหน่อยไหม เฮ้ย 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 มา มา ฮัลโหล เฮ้ย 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 เป็นอาวุธอะไรครับ อุ้ย มาครับ ยี่สิบโลทุกคน ฟ้ามีตาแล้วเนี่ย ลุ้นกันดีกว่าครับ อาวุธหกดาวจะเป็นของใคร จะหลุดเลทหรือไม่ อันนี้ อันนี้ห้าดาวนะ โอ้ มาสุดท้ายแน่เลยนะ ไม่เบิ้ลหน่อยเหรอ โอ้ อันสุดท้ายแล้ว ถ้างี้ได้อันเดียวนะฮะ นี่ไงมาแล้ว โอ้ย ไม่หลุด โอ้ Lucia น้ำแข็งมาแล้ว เย้ ได้ใช้แล้วฮะ โอ้โห เล่มเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยี่สิบโลก็ถือว่าโอเคนะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ ก็ โอเคนะ โอเคอยู่ครับ ไม่ ไม่ถือว่าแย่มากครับ ถือว่าดีเลยแหละ โอเคเลยแหละ ไม่หลุดเลทด้วยนะครับ อ่า สวยๆเลยแบบนี้ ไหนลองใส่ให้น้อง Lucia น้ำแข็งหน่อยสิ ชวบ อ๋อ ดูดีนะฮะ ดูดี สวยงาม โอ้โห ในที่สุดก็ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นตู้แรกที่มาก่อนการันตีนะ ดีใจเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ในที่สุดนะฮะ เราก็มีวันนี้กับเขาบ้างนะ <laughs> ครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ก่อนการันตีนะ โอเคทุกคนงั้นคลิปเปิดกาชาตู้อาวุธนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาติดตามนะฮะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปโอหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับตู้อาวุธเนี่ยเราไม่ต้องรีบร้อนในการเปิดนะ เพราะว่า มันสามารถที่จะ รอเวลาได้นะครับ มันไม่มีตัว rate event หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะครับ รอให้ตั๋วเราพร้อมแล้วก็เปิดละกันนะครับ หลักการก็ควรจะเก็บไว้สัก หมื่นห้าพัน ให้เปิดตัวละคร S ให้ได้แน่ๆ แล้วถ้าเหลือเกินกว่านั้นเนี่ยเราค่อยไปเปิดอาวุธนะครับ จะดีที่สุดแล้วนะ โอเคครับ งั้น พบกันใหม่ครับในคลิปโอหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ハイガラス招待。まさかさんかいも同じチームになるなんて妙な気分です。